วิธีเช็คบำเหน็จชราภาพว่าคุณจะได้รับเงินก้อนเท่าไหร่นะครับกลับมาพบกันอีกแล้วกับซีรีส์ประกันสังคมนะครับเรามาพูดถึงกรณีการเช็คเงินบำเหน็จชราภาพนะถ้าเรารู้แล้วล่ะว่าเราคงจ่ายไม่ครบ180งวดหรือ15ปีขึ้นไปเนี่ยนะครับมันก็ต้องได้เป็นเงินก้อนเป็นบำเหน็จอยู่แล้วนะครับแต่จะได้ประมาณเท่าไหร่ล่ะนะครับหรือเราส่งไปเนี่ย ในแต่ละปีเนี่ยมันส่งไปเท่าไหร่วันนี้เรามีคําตอบนะครับเพราะมีวิธีการดูอยู่นะเดี๋ยวจะพาไปดูกรณีบําเน็จกรณีชราภาพนะครับมันจะมีเงื่อนไขดังนี้อายุต้อง55ปีบริบูรณ์สิ้นสุดความเป็นผู้กันตนแล้วก็เป็นผู้ทุกพลภาพก็จะได้รับบําเน็จนะครับหรือเสียชีวิตนะครับก็จะได้รับเหมือนกันซึ่งบำเน็จชลาภาพจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราจ่ายเงินสมทบนะครับ น้อยกว่า180เดือนนะครับเพราะเพราะเกิน180ดเดือนขึ้นไปหรือ1้0เดือนเนี่ยจะได้เป็นบำนาญชราภาพน้อยกว่านั้นเป็นบำเหน็จจำง่ายๆแค่นี้เองบำเหน็จก็จะแบ่งเป็น2กรณีเหมือนกันกรณีจ่ายเงินสมทบน้อยกว่า12เดือนจะได้รับเงินออมชราภาพของผู้ประกันตนนะครับฝ่ายเดียวไม่ได้รับของนายจ้างนะครับในกรณีจ่ายเงินสมทบตั้งแต่12เดือนขึ้นไป แต่ไม่ถึง180เดือนนะครับจะได้รับเงินออมชลาภาพของคู่ประกันตนนะครับบวกเงินสมทบนายจ้างบวกผลประโยชน์ตอบแทนนะครับตามยอดเงินชลาภาพนั่นเองวิธีการเช็คนะครับว่าเราได้รับบำนาญเอ้ยไม่ใช่เป็นบำนาญบำเน็จโดยประมาณเท่าไหร่นะครับอันนี้ยังไม่ได้รวมถึงผลประโยชน์นะเราจะเห็นถึงเงินที่เราสมทบแล้วก็เงินที่นายจ้างสมทบนะครับซึ่งเราได้รับแน่นอนส่วนผลประโยชน์เนี่ยมันต้อง ไปคิดอีกทีนะครับวิธีการนะครับเข้าไปที่เว็บไซต์เลยนะครับเว็บไซต์ของประกันสังคมเว็บไซต์ประกันสังคมคือเว็บ w w w s s o g o t h นะครับเข้าไปเลยมุมขวาบนสีเหลืองๆเ,เข้าสู่ระบบผู้ประกันตนตสลับสลัสมัครสมาชิกนะครับตัวท,ทีลิ้นพันกันนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับแล้วก็กรอกข้อมูลกรอก username password นะ u s e r ก็คือเลขแบบจะชนเรา password คือที่เราตั้งเอาไว้ตั้งแต่ครั้งแรกถ้าไม่มีก็สมัครสมาชิกได้เลยนะครับกดเข้าไปปั๊บมันจะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับอันนี้หน้าของผมเองนะครับหน้าข้อมูลทั่วไปจะมีเมนูต่างๆดังนี้นะครับตัวสอบสิทธิ์รักษาพยาบาลข้อมูลการส่สงเงินสมทบนะครับ ข้อมูลสถานพยาบาลประวัติการใช้สิทธิประโยชน์ทดแทนนะครับการคำนวณเงินสงเคราะห์ชลาภาพประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จรับเงินอิเล็กทรอนิกส์แจ้งการประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานคลิกที่เมนูก,การคำนวณเงินสงเคราะห์กรณีชลาภานะครับนี่มันจะมาหน้านี้เลยนะครับมีทั้งหมด สี่เอ่อห้าคอลัมน์ด้วยกันคอลัมน์แรกจะเป็นคอลัมน์ปีที่ชําระก็คือปีไหนบ้างคูณชําระเท่าไหร่คอลัมน์ที่สองจะเป็นจนํานวนเงินสมทบของผู้ประกันตนในฝั่งเราอะที่ที่หักไปในแต่ละเดือนที่หักกับเงินเดือนน่ยนะครับในแต่ละเดือนของเราเนี่ยแหละคือเงินของเรานะครับซึ่งแต่ละปีของผมทําไมบางท่านบอกเฮ้ยทำไมคุณไม่เท่ากันเลยช่วงปีแรกๆเนี่ยผมไม่ได้ทํา ไม่ได้เริ่มทำงานตั้งแต่มันตั้งแต่มกราไม่ได้เริ่มทำงานาเราอาจจะเริ่มทำงานช่วงกุมภาแล้วก็อาจจะมีช่วงจังหวะย้ายงานเพราะนั้นการส่งเงินสมทบมันจึงไม่เท่ากันหรือในช่วงปีแรกๆของผมเนี่ยเงินเดือนแค่หมื่นสามอย่างเงี้ยน,นะครับมันไม่เท่ากันอยู่แล้วอัตราการส่งเงินสมทบก็ไม่เท่ากันนะครับจำนวนเงินสมทบของนายจ้างนะครับแน่นอน เราสมทบเท่าไหร่ในจ้างสมทบเท่านั้นนะครับส่วนจํานวนเงินสมทบของภาครัฐมันจะมีกรณีที่ภาครัฐนะครับช่วยเหลืออย่างปี64ในภาวะโควิดนะครับภาครัฐช่วยเหลือมาเท่านี้นะครับแล้วก็รวมยอดด้านหลังนะครับด้านหลังจะรวมยอดว่ายอดรายปีที่เราส่งมานะครับเท่าไหร่นะครับมีรวมยอดทั้งหมดโอเวอร์ออด้วยนี่แหละ นี่คือเงินที่เราจะได้รับในกรณีบำเน็จชลาภาพนะครับยังไม่รวมกับผลประโยชน์ของประกันสังคมที่จะจ่ายให้เราด้วยนะมันจะมีผลประโยชน์เพิ่มขึ้นมาใครที่ไม่ได้รับบำนานนะครับคุณได้รับเงินก้อนตัวนี้แน่นอนเพราะนั้นเข้าไปดูได้เลยนะครับเข้าไปดูได้เลยที่เว็บไซต์นะมันเป็นสิทธิ์ของเรานะเราต้องไปเช็คก่อนว่าเราส่งเงินประมาณเท่าไหร่แล้วนะครับหรือมี การส่งเงินมาปีและเทลายยังไงนะครับเช็คข้อมูลให้ละเอียดนะครับน,นี่ง่ายๆนิดเดียวเลยนะครับแค่นี้เองนะครับเพราะนั้นเช็คไม่ยากนะครับเข้าไปดูที่เว็บไซต์ใครๆก็เข้าไปดูได้นะครับก่อนจากกันนะครับผู้ประกันตนทุกท่านนะครับทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบหรือการตรวจสอบสิทธิ์การรักษานะครับว่าอยู่โรงพยาบาลไหนอยู่สถานพยาบาลไหนหรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาลประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทนคำนวณเงินสงเคราะห์ฉลาภาพประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับและระบบ ทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ wwwsso.go.ts สนะครับสามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะและใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับส่งงวดมากี่งวดส่งเงินสมทบมากี่งวดก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับในส่วนของการคำนวณเงินสงราข้อชราภาพนะครับเข้าไปดูว่ามีการนำส่งนะครับมาตาา33ส่ง อ่างวดละเท่าไรส่งเงินสมทบเท่าไรนะครับเข้าไปดูได้เลยแล้วก็บำเน็ตตอนนี้นะครับมันเท่าไหร่ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไรส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไรนะครับหรือเข้าไปดูประวัติการใช้ประโยชน์ทดแทนไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงานเจ็บป่วยหรือทันตกรรมก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือ,อยังวันไหนเมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะก็สามารถทําได้เพราะนั้นประโยชน์พวกนี้นะครับผู้ก,กันตัว,ตวทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะไปสมัครสมาชิกโดยใช้รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของทุกทท่ทานนั่นแหละนะครับแล้วก็เข้าไปดูหรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับผ่านแอดไลน์ SSO ไทยสแกน QR code ที่อยู่ทั้งหน้าจอนี้ก็ <S <S าสามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะเข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่าน แอดไลน์นะครับของปากกาสังคมนะ เช็คเงินสมทบชลาภาพเหมือนกันเงินสมทบผู้ประกันตนประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาลการแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาลการเบิกสิทธทิประโยชน์อื่นๆหรือจะไปดูสิทธิทประโยชน์มาตรา333940วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา39มาตรา40การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชําระเงินสมทบหรืองานทะเบียนและเงินสมทบมาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับเข้าไปดูได้เลยนะไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้ว เงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้วหรือไปเปลี่ยนลรงพยาบาลเองได้เลยนะครับก่อนจากกันนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับและใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับสามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้คอมเมนต์สอบถามคอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับประสบการณ์ของท่านทนะครับคำถามของท่านๆจะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับได้ รับรู้รับทราบกันนะครับคลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับสวัสดีครับ